สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องครับวันนี้ วันนี้ PANYA PARWY อ่าจะจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ เกี่ยวกับหมักแกลบ หมักแกลบหมักแกลบในวันนี้อ่า PANYA PARWY จะใช้สูตร อ่า จะใช้สูตรนี่ฮะ ปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยยูเรียจะใช้ปุ๋ย สูตรปุ๋ยยูเรียเสร็จแล้วก็ ก็จะใช้แกบหนึ่งกระสอบ แกบกระสอบนี้ก็อยู่ประมาณ กระสอบปุ๋ยของของปุ๋ยยูเรีย เนี่ยฮะกระสอบเนี่ยเนี่ย กระสอบปุ๋ยของยูเรียเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะ ผมผมก็เตรียมน้ำไว้ประมาณ ประมาณสักสิบแปดลิตร ประมาณสักสิบแปดลิตรนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะใส่ปุ๋ยยูเรียไปประมาณ เอ่อ เดี๋ยวก็จะใส่ปุ๋ยยูเรีย นี่ได้เตรียมแก้วไว้แล้วพี่น้อง แก้วนี้เป็นแก้วเจ็ดออนนะ เดี๋ยวผมจะใส่ ผมจะใส่ประมาณสัก ใส่ประมาณสัก หนึ่งแก้ว หนึ่งแก้วแล้วนะพี่น้อง สองแก้ว ผมจะใส่สามแก้วนะพี่น้อง จะใส่สามแก้ว อ่ะ จะใส่สามแก้ว ใส่สามแก้ว อ่ะหก อืม หกก็ช่างมัน เสร็จแล้วก็เอาไม้คนนะพี่น้อง ใช้ไม้คน คนให้ คนให้ปุ๋ยมัน ละลายซะก่อน คนให้ปุ๋ยมันละลายก่อนนะพี่น้อง เป็นสูตรเป็นสูตรปุ๋ยยูเรีย สูตรปุ๋ยยูเรีย อ่าหมักแกบดิบ หมักแกบดิบ แกบใหม่ให้เป็นแกบเก่า แกบใหม่ให้เป็นแกบเก่าโดยใช้ ปุ๋ยยูเรีย เป็นหัวเชื้อในการหมัก นะครับ การใช้ปุ๋ยยูเรีย เราก็จะ ตีปุ๋ยให้มันแตกก่อน ใช้มือเลยนะพี่น้อง ถ้าถ้าใช้ไม้ตัวนี้เราก็ไม่รู้ ว่าว่าปุ๋ยมันมันละลายหรือยังเราต้องใช้มือเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ล้างเอา อ่ะปุ๋ยเริ่มปุ๋ยเริ่มละลายแล้ว เริ่มละลายแล้ว อ่ะคิดว่าหมดแล้ว ปุ๋ยละลายหมดแล้ว ทีนี้พี่น้องผมจะผมจะใช้แกบหนึ่งกระสอบหนึ่งกระสอบปุ๋ยยูเรียเนี่ยนะผมจะเทลงไปนี้ จะเทลงไปเลย ผมจะเทไปเลย อ่า เทลงไปเลย อืม อ่า เทแกบลงไปแล้วหนึ่งกระสอบ เสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วก็จะเทน้ำปุ๋ย เทน้ำปุ๋ยล่างไปพี่น้อง นะ เสร็จแล้วเราก็ เสร็จแล้วเราก็ ตะกุยซะหน่อยตรงไหนมันไม่เปียก ตรงไหนมันไม่เปียกเราก็ลาดไปเรื่อยๆ เราลาดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ คือให้มันทั่วๆ ให้มันทั่วๆ นะ มันจะต้องทำอย่างนี้นะพี่น้องใช้ใช้น้ำราดทีเดียวเลยไม่ได้นะมันไม่ทั่ว มันไม่ทั่วเราจะต้องค่อยๆราดแบบนี้ ผมว่ากะเอาไว้ว่า น้ำประมาณสิบแปดลิตรน่ะ น้ำประมาณสิบแปดลิตรน่าจะพอ น่าจะพอ ตันซะหน่อยอันนี้ อ่ะ เนี่ยเราก็กวนไปเรื่อยๆนะพี่น้อง ให้มันทั่วๆ กวนให้มันทั่วๆ อืม แล้วก็กวนเข้าไปอีก อืม ใส่เข้าไป ไม่ทันใจเลยพี่น้องสู้อย่างนี้ไม่ได้นะ อืม รูฝักบัวตันซะแล้ว อืม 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 หมดแล้ว หมดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมก็จะจะผสมดูว่ามันพอดีไหม พอดีป่ะ อืม ผสมไปเรื่อยๆ ให้มันเข้ากัน ให้มันเข้ากัน เดี๋ยวขออีกสักหน่อย น้ำรู้สึกว่าจะไม่พอพี่น้อง ผมก็จะใส่ ไหนละแก้วเหยียบแก้วจนแตก ผมก็จะใส่ประมาณอีกสักครึ่งแก้วนะ อีกครึ่งแก้วนะพี่น้อง เสร็จแล้วก็ละลาย รู้สึกว่ามันจะ น้ำยังไม่พอ น้ำยังไม่พอ มันต้อง มันต้องยังไงพี่น้อง มันต้องกำ แล้วไม่ให้มันแตกแต่ว่านี่มันยังแตกอยู่ ถ้าเรากำอย่างเงี้ย ต้องให้เป็นก้อนอยู่มั่งแต่นี่มันยังแตกอยู่ แสดงว่ามันยังขาดน้ำ เดี๋ยวผมก็จะใส่น้ำไปอีกสักหน่อย ใส่น้ำปุ๋ยไปอีกหน่อย ใส่น้ำปุ๋ยไปอีกหน่อย โอเคละลายละ สรุปเดี๋ยวสุดท้ายก็จะคำนวณให้ดู จะคำนวณให้ดูว่าใช้น้ำประมาณเท่าไหร่ อันนี้ อันนี้แกบกระสอบใหญ่เลยนะพี่น้อง อันนี้ใช้แกบกระสอบปุ๋ยยูเรียเลยแบบเต็มเต็มกระสอบเลย แบบเต็มกระสอบ แต่ทีนี้เดี๋ยวเวลาเราเอาใส่กระสอบนี่นะพี่น้อง เวลาเราเอาใส่กระสอบนี่เราต้องแบ่งเป็นสองกระสอบ นะ แบ่งเป็นสองกระสอบเราจะไม่ใส่ให้มันล้นเหมือนตะกี้นะเราจะต้องแบ่งเป็นสองกระสอบ อ่ะเดี๋ยวจะทำให้ดู โอเคหมด หมดเริ่มเริ่มเปียกได้โอเคพอสมควร อืม อืม โอเคเปียกแล้วพี่น้อง เปียกแล้ว เปียกแล้วครับ เปียกแล้วโอเค เปียกแล้ว ใช้ได้ ใช้ได้เปียกแบบทุกเม็ดเลยตอนนี้ จะได้แล้ว นะพี่น้อง เสร็จแล้วนะพี่น้องคราวนี้ผมก็จะเอา ผมก็จะเอาใส่กระสอบโดย โดยแบ่งเป็นสองกระสอบ โดยแบ่งเป็นสองกระสอบ ก็ได้เตรียมถุงเอาไว้แล้ว นี่นะพี่น้อง อ่า ก็ใส่เลย เอาใส่กระสอบเลย เอาใส่กระสอบเลย ขั้นตอนก็มีแค่นี้นะพี่น้อง ขั้นตอนก็ สรุปแล้วน้ำ น้ำนี่ตะกี้ผมเติมไปอีกถังหนึ่งนี้ แล้วก็ใส่ ปุ๋ยยูเรียไปอีกครึ่งแก้ว สรุปแล้วน้ำเนี่ยผมใส่ ผมใช้น้ำยี่สิบลิตร ใช้น้ำยี่สิบลิตร แล้วก็ใส่ ใส่ปุ๋ยยูเรียไปประมาณครึ่งกิโลนะผมผมผมไม่นับเป็นแก้วแล้ว กะดูใส่ปุ๋ยยูเรียประมาณครึ่งกิโลพี่น้อง ประมาณครึ่งกิโล น้ำประมาณยี่สิบลิตร แล้วก็ผสมให้เข้ากัน โดยใช้แกบเนี่ยหนึ่งกระสอบปุ๋ยยูเรีย เสร็จแล้วผมก็จะแบ่งเป็นสอง เป็นแบ่ง แบ่งใส่เป็นสองกระสอบ โดยที่ว่าเราไม่ให้มันเต็มมาก นะ นะ แบ่งใส่เป็นสองกระสอบ โดยเราจะหมักเอาไว้ประมาณ สองอาทิตย์พี่น้องสองอาทิตย์ใช้ได้ สองอาทิตย์ใช้ได้ ถ้าจะให้ดีก็เดือนหนึ่งนะพี่น้อง เดือนหนึ่ง โอเคเลยเดือนหนึ่งนี่ใช้ได้เลยเอาไปผสม อ่า เอาไปผสมดิน อ่าไปผสมดิน หนึ่งส่วน หนึ่งส่วน อ่าไปผสมผสมดินหนึ่งส่วน อ่า แล้วก็เอาไป ผสมขุย ขุยมะพร้าวอีกหนึ่งส่วนอีกหนึ่งส่วนเป็นขุยมะพร้าวหรือว่าเป็น เป็นรากไผ่ก็ได้นะเป็นรากไผ่หรือพี่น้องก็ ถ้าไม่มี ถ้าไม่มี อ่า ถ้าไม่มีดิน หรือว่าถ้าไม่มีขุยมะพร้าว นะพี่น้อง พี่น้องอ่า พี่น้องเดินเดินเข้าในป่า ป่าเห็ดนะนะพี่น้องป่าเห็ดทึบๆมา มันก็จะมี อ่ามันก็จะมีใบไม้เนี่ยปกคลุมหน้าดินเอาไว้ใช่ไหม เราก็เราก็เลิกเอาเอาใบไม้ข้างบนออกแล้วเราก็กวาดดินเอามา เอามาผสม เอามาผสมหนึ่งส่วน เราตีไปซะว่า เราตีไปซะว่าแกบนี่นะ อ่าแกบหนึ่งกระสอบปุ๋ยยูเรียเนี่ยคือ สามส่วน แกบหนึ่งกระสอบปุ๋ยยูเรีย สามส่วน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้ เราจะใช้ดินที่จะไปเอาจากดินจากในป่าเนี่ยมาหนึ่งส่วน อ่าอาจจะเป็นดินอย่างดีเลยดินในป่า เสร็จแล้วเราก็จะไปหา หาขุยมะพร้าว ไปหาขุยมะพร้าว อ่าไปหาซื้อมาก็ได้นะพี่น้อง ขุยมะพร้าวหรือ หรือถ้าถ้า ถ้าเพ่ถ้าพี่น้องไม่มีก็ ก็ถ้ามีแหนแดงตากแห้งนะพี่น้อง แหนแดงตากแห้งใช้แหนแดงก็ได้ แหนแดงตากแห้งนะ เอามาผสมเลย อ่าก็ใช้แทนแทนขุยมะพร้าว แทนขุยมะพร้าว หนึ่งส่วน หนึ่งส่วนก็หนึ่งส่วนสามของกระสอบนะพี่น้อง เนี่ยผมจะบอกให้นะพี่น้อง อ่ะ ผมจะบอกงี้อันนี้เป็นเป็นกระสอบแกบปุ๋ยยูเรียเนาะ นี่เป็นกระสอบแกบปุ๋ยยูเรียอันนี้เป็นหนึ่งหนึ่งกระสอบแกบหนึ่งกระสอบ หนึ่งกระสอบเราก็แบ่งเป็นสามส่วนนะเราตีเราตีแกบเป็นสามส่วน ส่วนหนึ่งก็จะแค่นี้นะพี่น้อง หนึ่งส่วนก็จะแค่นี้แค่นั้น ใช่ไหมเราแบ่งเป็นสามส่วนหนึ่งส่วนเราก็ไปเอาดินมาหนึ่งส่วนเสร็จแล้วก็ไปเอา อ่า ไปหาขุยมะพร้าวหรือหาแหนแดงตากแห้งก็ได้ เอามาหนึ่งส่วน นะแล้วก็มาผสมเอาอย่างละหนึ่งส่วนนะพี่น้องแต่ว่าเอาแกบเนี่ยสามส่วน โอเคนะพี่น้อง อ่า เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะหมักตัวนี้ไปประมาณสองอาทิตย์ อ่ะแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วพี่น้องนะ วันนี้ผมทำ วันนี้ผมทำสูตรปุ๋ยยูเรียนะพี่น้อง แต่เดี๋ยววันหน้าผมจะทำ อ่า ผมจะทำสูตรใหม่ นะ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำพี่น้องทีหลัง วันนี้ผมทำสูตรปุ๋ยยูเรีย นะ เดี๋ยววันหน้าผมจะมีมีอีกหลายสูตรที่จะมาแนะนำพี่น้อง แต่นี่เป็นสูตรของปุ๋ยยูเรียพี่น้อง เราจำเป็นต้องหมักแกบใหม่เนี่ยให้มันเก่า เพราะว่าเราเอาแกบใหม่เนี่ย เอาแกบใหม่เนี่ยไปใส่ต้นไม้ไม่ได้ ต้นไม้ไม่เจริญเติบโตนะพี่น้อง ผมลองดูแล้ว ผมลองดูแล้วต้นไม้ไม่เจริญเติบโตแล้วจะแค่แกนเหลืองอยู่นั่นแหละต้นไม้ไม่โตพี่น้อง เราจำเป็นต้องทำแกบใหม่ให้มันเก่า ด้วยการหมักเอาไว้ เพราะว่า ถ้าเราเอาแกบใหม่ๆไปใส่เลยเนี่ย ไม่ได้ตัวนี้มีสารซิลิคอนอยู่ ถ้าเราเอาไปใส่พืชเนี่ยมันร้อนมากเลยนะพี่น้องมันจะทำไม่ไม่ให้ไม่ไม่ให้พืชเราเจริญเติบโตเลย อ่ะเสร็จแล้วถ้าเราไปใส่อย่างเงี้ยนะใหม่ๆอย่างเงี้ย มันจะดึง ธาตุอาหารจากดิน เอามาใช้หมดเลยโดยต้นไม้เนี่ยไม่สามารถจะดึงเอาไปใช้ได้ ไอ้แกบใหม่นี่แหละมันจะดึงธาตุอาหารจากดินมาเลี้ยงมันก่อน มาเลี้ยงมันก่อน เพื่อว่าจะให้จะให้ตัวมันเนี่ย อ่ะ ยังไงล่ะ ให้ตัวมันเนี่ย อ่าให้ให้ให้พ้นจากสารซิลิคอนนะพี่น้องมันจะต้องดึง จะต้องดึงอ่า สารอาหารจากดิน เสร็จแล้ว รากพืชก็ไม่สามารถจะดูด จะจะจะดูดซับเอาจาก อ่าเอาเอาสารอาหารจากดินมาใช้ได้ไอ้แกบนี่จะดึงมาใช้หมดเลย อ่าพืชมันถึงไม่เจริญเติบโตไงมันถึงได้เหลืองมันถึงแค่แกนไง แต่ผมถึงว่าต้องให้หมักซะก่อน ให้หมักซะก่อน อ่า อ่า นี่เดี๋ยวผมว่า จะใส่อย่างนี้นะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นกระสอบน้อยนะพี่น้อง กระสอบน้อย กระสอบน้อยมันก็เท่ากับ เท่ากับกระสอบปุ๋ยยูเรียเนี่ยหนึ่งกระสอบเนาะ กระสอบน้อยสองกระสอบ กระสอบน้อยสองกระสอบเท่ากับ กระสอบปุ๋ยยูเรียเนี่ยหนึ่งกระสอบ กระสอบ กระสอบปุ๋ยยูเรียจะใหญ่กว่านะพี่น้องนะ อืม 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 หนึ่งกระสอบปุ๋ยยูเรีย ได้สองกระสอบ ได้สองกระสอบอาหาร อ่าสองกระสอบอาหารไก่ ได้สองกระสอบอาหารไก่เราก็จะผูกไว้เลยนะพี่น้อง ผูกปากไว้เลย อืม อืม เสร็จแล้วก็เราก็จะเอาไว้ในร่มอย่างเงี้ยพี่น้อง เราก็จะเอาไว้ในร่มอย่างเงี้ยประมาณสองอาทิตย์ ประมาณสองอาทิตย์ หรือถ้าให้ดีก็ประมาณหนึ่งเดือนพี่น้อง เราก็นำเอาไปใช้ได้เลยเอาไปผสมตามตามสูตรที่ผมบอก แล้วพืชจะงามมากพี่น้อง เนี่ย สำหรับคลิปนี้พี่น้องคงเข้าใจแล้วเนาะ เป็นสูตร เป็นสูตรทำแกลบใหม่ให้เก่าโดย ใช้ปุ๋ยยูเรีย เป็นหัวเชื้อ ในการหมัก นะครับ สำหรับสูตรนี้ก็มีแค่นี้นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ PANYA PARWY ก็ขอจบเอาไว้แค่นี้ก่อนเอาไว้คลิปหน้า PANYA PARWY จะมาหมักแกลบด้วยสูตร ของ อ่าเป็นเป็นเป็นสารเกี่ยวกับพวกอินทรีย์ พวกจุลินทรีย์ทั้งหลายเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาหมักแกลบด้วย อ่าพวกเชื้อจุลินทรีย์ สำหรับคลิปนี้ เป็นหัวเชื้อ อ่าของ เป็นหัวเชื้อของปุ๋ยยูเรียนะครับ สำหรับคลิปนี้ PANYA PARWY ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนยังไงช่วยให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องได้รู้ในการผสม ให้พี่น้องได้รับรู้ในการทำด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพี่น้องสวัสดีครับ